มาครับ สวัสดีชาวแวดวง Football ทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้มาคุยหลังเกมนะครับ แมนยูผีออกนะฮะ เปิดบ้านแพ้ทางด้านของบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับผีแดงอีกแล้วนะครับ
แหม
สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ แมนยูก็จัดตัวถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่า แนวรับก็มีเซร์คิโอเรกิลอน ลุคชอนะครับ แฮร์รี่แม็กควาย แล้วก็ทางด้านของดาโลนะครับ คู่กลางเนี่ยเป็นอัมราบัตคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ แนวรุกเนี่ยกานาโช บูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็แอนโทนี ส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของพี่หมาก แอนโทนีมาร์คเซียลนะครับ ส่วนบอร์นมัธเนี่ยเนโต้เป็นผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับก็มีสมิธ เซบานยี่นะครับ เซเนซี่ คู่กลางเนี่ยเป็นทางด้านของลุยส์คุกนะครับ จับคู่กับทางด้านของคริสตี้นะครับ แนวรุกก็มีเซเมนโย ไคเวิร์ดนะครับ แล้วก็ทาเวเนีย ส่วนหน้าเป้าก็โดมินิกโซลันเก้นะครับ แมนยูมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยก็คือเอาพี่หมากกลับมาเป็นกองหน้าตัวจริงอีกหนึ่งครั้ง
อืม พอเห็นพี่หมากตัวจริงนี่แทบไม่อยากจะดูต่อ เลย
แฟนผีเครียดเลยนะครับ เห็นพี่หมากแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเอาเซอร์จิโอเรกิลอนออกเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง แล้วก็ขยับลุคชอมาเป็นคู่เซนเตอร์กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ
อา
เริ่มเกมมาเนี่ยแมนยูก็กดดันก่อนนะ มีโอกาสบู๊ก่อน มีโอกาสเข้าทำก่อน แต่กลายเป็นว่าบุกไม่เข้า แต่มีโอกาสก็น้อยมากในช่วง ห้านาทีแรก กลายเป็นว่าพอครบ ห้านาทีปุ๊บบอร์นมัธมีโอกาสโต้กลับ แล้วกลายเป็นว่าโอกาสยิงครั้งแรกน่าจะครั้งแรกของพวกเขากลายเป็นจังหวะขึ้นนำของผู้มาเยือนได้เลย
อา
เป็นจังหวะที่บูโน่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่จ่ายบอลพลาดแล้วก็โดนทางด้านของบอลมาตัดบอลได้
อืม
ก่อนที่บอลเนี่ยมันจะไปอยู่บริเวณทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าใครนะ
อา
เปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นโดมินิกโซลันกี้เนี่ย คือเหมือนแบบแค่แตะเปลี่ยนทิศทางแค่นั้นน่ะ โอนาน่าก็คือหมดสิทธิ์เซฟเลย
อา
เพราะมันจวนตัวมากๆแล้วสำหรับลูกแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแมนยูก็พยายามแหละที่จะทำเกมบุก แต่ว่าวันนี้เกมรุกของแมนยูเนี่ยมันดูทื่อๆ แล้วก็ไม่ได้ดูหวือหวาเหมือนตอนที่เจอกับเชลซี
ใช่ ดูไม่ค่อยมีการทำชิ่งกันเท่าไรเลยเกมนี้
ก็อย่างที่บอกแหละครับ พอมันกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่แบบว่าพยายามเลี้ยงจี้เข้าหาตัวอย่างวันนี้เห็นชัดเลยว่าการนาโชพยายามที่จะเลี้ยงจี้เข้าหาตัวแล้วก็ตัดยิงตัดยิงตลอดเวลานะ มันดูแบบสร้างความอันตรายให้กับผู้เล่นแนวรับไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับในนาทีที่ ยี่สิบสี่ บอลมัดมีโอกาสส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้อีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าโชคดีว่าคราวนี้เนี่ยมันถูกจับล้ำหน้าไปเสียก่อนใช่ก่อนที่แมนยูก็จะพยายามทำเกมลุกสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับจบครึ่งแรกก็คือแมนยูโดนนำศูนย์ประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นนะครับเริ่มครึ่งหลังมาผมว่าแมนยูเล่นเหมือนเดิม คือพยายามเลี้ยงจี้กลายว่าพี่หมากนี่แทบจะหมดประโยชน์ก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวออกนะ แล้วก็พอเปลี่ยนเป็นลัสมุนฮอยลุนเอง ผมว่าบอลมันก็ไม่ได้ถึงกับลัสมุนฮอยลุนสักเท่าไหร่ด้วย กลายเป็นว่าจังหวะทำชิ่งที่เป็นจุดเด่นในเกมกับเชลซีมันหายไป แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาโดน สอง ประตูรวดจากทางด้านบอลมัดนะครับ ลูกหนึ่งก็ฟิลิปบิลลิงก่อนที่มาร์กอสเซเนซี่จะมาย้ำประตูชัยในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ที่จริงก็มีเกือบโดนลูกที่สี่เหมือนกันนะ แต่ว่าโชคดีที่ลูกนั้นเนี่ยมันล้ำหน้า
อา
ก็กลายเป็นว่าจบเกมเนี่ยแมนยูเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้ศูนย์ประตูต่อสามต่อบอลมัด แล้วก็เป็นการแพ้ศูนย์ประตูต่อสามอีกหนึ่งครั้งในบ้านตัวเองนะครับ
อา แล้วก็ยังคงเดินหน้าทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่า บอร์นมัธไม่เคยชนะแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดเลย <chuckles>
นับตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกขึ้นมา
อา ใช่
เกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้แมนยูแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม ในบ้านแพ้นิวคาสเซิล
อืม
ศูนย์สาม ในบ้านแล้วก็เกมล่าสุดนี่คือแพ้ ศูนย์สาม ให้กับบอร์นมัธในบ้านนะครับซึ่งเกมในบ้านของแมนยูเนี่ยอาการเริ่มน่าเป็นห่วงขึ้นเรื่อยๆนะโอเคแหละมันก็มีชนะแพ้สลับกันไปแต่ว่ามันดูไม่น่าเกรงขามอะเวลาได้รับโอกาสได้เล่นในบ้านอะนะแม่งในบ้านนอกบ้านแม่งมีค่าเท่ากันอะก็สถิติในเกมนี้นะครับก็แมนยูมีโอกาสครองบอลถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะบอร์นมัธเนี่ยมีโอกาสครองบอลเพียงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงของแมนยูเนี่ยยี่สิบครั้งแต่เป็นการยิงตรงกรอบสามครั้งส่วนทางด้านของบอร์นมัธเนี่ยมีโอกาสยิงสิบครั้งพวกเขามีโอกาสยิงตรงกรอบถึงสี่ครั้งมากกว่าแมนยูคือบอร์นมัธเนี่ยเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสยิงอะแล้วเป็นตรงกรอบอะ
อา ซึ่งในเกมแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะเปิดแผลให้แดนกลางนะ
คือเกมอย่างเงี้ยเราเห็นเลยว่าเกมที่ต้องการครีเอทีฟจ๋าๆเนี่ย
อืม
สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยแม่งหายไปจากเกมโดยสิ้นเชิงอะ
ทำมา แล้วรู้สึกว่าเกมนี้ ก็คือดันสูงเกินขนาดไปนะ สำหรับผมอะ
คือเข้าใจแหละว่าพอมันโดนนำก็ต้องยิ่งอยากได้ประตูคืนแล้วพอยิ่งอยากได้ประตูคืนและความที่แบบลูกหนึ่งลูกสองของแมนยูเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดในการจ่ายบอลเสียแล้วโดนตัดแล้วก็สวนถึงเป็นประตู
อืม อืม
อ่าลูกแรกเป็นความผิดพลาดของบรูโน่ที่จ่ายแล้วน้ำหนักเกินลูกสองเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นทางด้านของลุคชอที่จ่ายมาเข้ากลางแล้วก็ขาดขาดเกินเกินโดนตัดไปได้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นผลพวงที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นซีซั่นและแมนยูมีโอกาสทำเกมรุกแต่หาโอกาสจบไม่ได้โอเคแหละสิ่งที่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆคือโอกาสยิงที่แต่ก่อนหน้านี้แมนยูมันน้อยจริงๆแต่คราวนี้มันมีโอกาสยิงมากขึ้นแต่รูปแบบการเข้าทำมันดูดูเป็นคนละทีมจากเมื่อ
อา อืม
สามสี่ วันก่อนตอนที่เจอเชลซีอ่ะฮอยลุนต่อให้พร้อมหรือไม่พร้อมผมว่าน่าจะลงเป็นตัวจริงแทนพี่หมากนะพี่หมากมันไม่ไหวจริงๆอ่ะผมไม่รู้ว่าแฟนบอลคิดเห็นยังไงแล้วก็ลองพิมพ์ว่าอ่ะระหว่างว่าพี่หมากกับฮอยลุนอ่ะฮอยลุนอาจจะยังไม่ได้ยิงประตูนะพี่หมากมียิงไปแล้วใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ความมีประโยชน์ในแดนหน้าความอรรถประโยชน์มากกว่าแม่งพี่หมากแม่งดูแบบไร้ค่าอย่างงี้ดีกว่า
อะ คือเก คือคือเกมนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่า พอ ฮอยลุนลงมาดูแบบมาสร้างความปั่นป่วนได้เยอะเลย
อืม ซึ่งผมไม่รู้ว่าเทนฮากจะแก้หรือมันเป็นเพราะอะไรฮอยลุนเล่นได้แค่สี่สิบนาทีประมาณนั้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังนักเตะมันพร้อมไม่พร้อมขนาดไหนอะนะใช่ซึ่งหลังเกมเนี่ยเทนฮากก็ออกมายอมรับว่าคือหนึ่งแหละไม่พอใจกับผลการแข่งขันในแมตช์นี้ซึ่งมันก็ควรจะไม่พอใจอยู่แล้วนะสุดท้ายก็ยังบอกว่าทีมเนี่ยยังคงต้องปรับเรื่องความคงเส้นคงวาหลังจากที่แบบก่อนหน้านี้เราสามารถเล่นได้อย่างสวยหรูฟอร์มยอดเยี่ยมกับเกมที่เจอเชลซีแต่พอผ่านไปไม่กี่วันกลายมาเป็นคนละทีมในการเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธทางด้านเทนฮากเนี่ยเอาบทสัมภาษณ์มาเนี่ยก็ประมาณว่าแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดน่าผิดหวังผมคาดหวังสิ่งที่แตกต่างออกไปจากที่เราเห็นนะครับผมหวังว่าก่อนเกมเนี่ยเราจะสามารถต่อยอดฟอร์มได้จากการแข่งขันกับเชลซีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะมันเป็นอะไรที่เจ็บช้ำมากคือหนึ่งแหละหลังจากนี้เนี่ยความมั่นใจผมว่าหดหายไปพอสมควรโอเคสมมุติว่าแพ้เนี่ยแพ้หนึ่งลูกในการเจอบอร์นมัธมันอาจจะยังแบบพอเป็นไปได้ใช่ไหม
อา ใช่ อะหรือไม่ก็แพ้แล้วแบบรูปเกมมันดีอะ แล้ว แต่มันยิงไม่เข้าจริง
เออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่โดนแพ้คาบ้าน สามศูนย์ ไม่พอเกมต่อไปคุณต้องไปเปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นแมตช์ที่ ใช้คำว่าบังคับชนะหากจะลุ้นให้ไปต่อ
คือยังไงต้องชนะไว้ก่อนอะ เพื่อไม่ให้น่าเกลียดอะ
และต่อจากนี้ก็คือเกมที่แมนยูจะต้องเจอกับลิเวอร์พูลจะไม่มีบรูโน่เฟอร์นันเดสเพราะว่าโดนใบเหลืองครบห้าใบ
ที่โดนจาก สี่ จาก ห้า นี่คือการบ่น
สี่จากห้าที่โดนใบเหลืองเนี่ยคือจากการบ่นกรรมการและโดนใบเหลืองบรูโน่มันควรที่จะต้องมึงเป็นหัวหน้ามึงควรจะต้องมีสติมากกว่านี้อ่ะเออเข้าใจว่าว่ามันอาจจะแบบแก้ไม่ได้นะไอ้นิสัยขี้บ่นอ่ะแต่ว่ามันส่งผลแย่ให้กับทีมแล้วมึงเป็นระดับกัปตันทีมอ่ะ
อา ใช่ คือถ้าตามหลักสูตรนี่แฟนแมนยูนี่คิดแล้ว แพ้บาเยิร์น แพ้ลิเวอร์พูล เทนฮาก เด้ง <chuckles>
<laughs> ต้องรอดูว่าสถานการณ์ผมว่าสองนัดสำคัญมากๆต่อจากนี้สำหรับเอริกเทนฮากนะส่วนผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธเองเกมนี้ผมว่าพวกเขาเล่นได้เด็ดขาดมากๆโอกาสเนี่ยน้อยกว่าชัดเจนแต่ว่าแต่ละครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยสร้างความอันตรายและสร้างความน่ากลัวให้กับแมนยูได้ตลอดเวลาและหากย้อนกลับไปผลงานห้านัดหลังสุดบอร์นมัธเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโหดมากชนะนี่มีชนะนิวคาสเซิลด้วยและเสมอเนี่ยคือเสมอแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มโหดก็มาดีเรื่อยๆเหมือนกันนะทางด้านของบอร์นมัธต้องรอดูว่าพวกเขาจะแบบไปได้ไกลแค่ไหนในซีซั่นนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราหรือว่าแฟนบอลทั้งสองทีมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อา โอ้โฮ ผม ครับ